สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเก่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันก่อน สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องต้นไม้นั่นเองนะคะ ต้นไม้มีหลายประเภทเลย มีต้นอะไรบ้าง ประเภทของต้นไม้มีอะไร ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูเก่งจะมาสอนให้เด็กๆรู้จักกับ ต้นไม้ที่ออกผลไว้สำหรับให้เราทานได้ คือต้นไม้อะไรที่เด็กๆอ่ะรู้จักผลไม้ของเขา ผลของเขานั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูต้นแรกกันค่ะ ต้นแรกนะคะคือต้นอะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นมะม่วงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือต้นอะไรคะ อุ้ยมีหลายคนตอบถูกนะคะ ต้น แอปเปิลนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูผลไม้ชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือชมพู่นั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นผลของชมพู่ แต่ว่าไม่เคยเห็นต้นชมพู่นะคะ ต้นของชมพู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ผลของชมพู่เวลาที่เราทานเนี่ย รสชาติก็จะหวานนิดๆนะคะ ไม่หวานมากนะคะ ต้นต่อไปนะคะก็คือต้นองุ่นนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่าองุ่นเนี่ย เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นหรอกนะคะ ต้นองุ่นนะคะลำต้นของเขามีแค่นี้เองเนี่ย เด็กๆลองดู นะคะ เนี่ยอันนี้คือ นะคะ ลำต้นของเขาอันนี้ก็เป็นกิ่งกิ่งก้านสาขานะคะ ลองดูนะคะ ว่าต้นของเขาเนี่ยเล็กนิดเดียวแล้วก็ กิ่งก็เล็กแต่ว่าพวงองุ่นของเขาเห็นไหมคะ อ่าจะค่อนข้าง ใหญ่นิดนึงเมื่อเขาออกลูกเนี่ยเขาก็จะแบบ ออกผลเขาเรียกว่าออกผลนะคะ เมื่อเขาออกผลเนี่ย เมื่ออยู่รวมๆกันก็อาจจะหนักเขาก็เลยต้องใช้ไม้เออชาวสวนก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำไม้ดามไว้ไม่ให้กิ่ง ขององุ่นเนี่ยเสียหายได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือต้นกล้วยนั่นเองนะคะ ต้นกล้วยผลของกล้วยนะคะ ตอนที่ยังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ แต่พอสุกแล้วเขาก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส้มนั่นเองนะคะ ผลส้มเด็กๆลองดูนะคะ เต็มต้นเลยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นต้นส้มนะคะ เคยเห็นตอนนี้เด็กๆก็จะรู้จักต้นส้มแล้วนะคะ อ้าวต่อไปนะคะเรามาอ่านหนังสือกันนะคะ หนังสือหน้าเจ็ดนะคะหนังสืออ่านให้แม่ฟังสามหน้าที่เจ็ดนะคะ เด็กๆจะเจอหน้านี้นะคะอุ๊ยทำไมทำหน้าไม่สวยเลย มีมะพร้าวด้วยมีมะพร้าวอยู่ในมือแล้วก็มีมะพร้าวอยู่ในกระติกด้วยนะคะ เรามาดูบรรทัดแรกกันนะคะ เราอ่านไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกอ่านว่านออำนำนำไม่โทน้ำมออะมะพอรออาวอพราวพราวไม่โทพราวน้ำมะพร้าวนะคะ อยอูยูยูมิเอกอยู่นอไอในกรออะกระตออีกอติก อยู่ในกระติก น้ำมะพร้าวอยู่ในกระติกนะคะ ต่อไป หอนออูหนูจออาจาจาไม่จัตวาจ๋าอยอายายามิเอกยากออีนอกินจออุกอจุกจออีกอจิกหนูจ๋าอย่ากินจุกจิก อย่ากินเยอะนั่นเองอย่ากินหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองนะคะ บรรทัดสุดท้าย คืออยอายายามิเอกยาทออำทำหอนออาหนาหนามิโทหน้าหองออีกอหงิกพอรออเพราะ มอไอไม่ไม่มิเอกไม่สออัวยอสวยลอเอยอเลย อย่าทำหน้าหงิกเพราะไม่สวยเลยนั่นเองนะคะ อ่าวันนี้เราก็อ่านแค่นี้สามบรรทัดเท่านั้นนะคะเด็กๆลองฝึกไปเรื่อยๆนะคะฝึกอ่านทุกวันนะคะ ทีนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดวันนี้คือพัฒนาภาษาไทยหกนะคะหน้าที่สอง แบบฝึกหัดนะคะวันนี้คือหน้าสองเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำตามแบบแล้วหัดอ่านนะคะคำแรกก็คือคำว่ากวัน สุนัขนะคะพัดลม โทรทัศน์นะคะดวงจันทร์นะคะง่ายๆเลยเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็เขียนเหมือนตัวอย่างนะคะคอควายวอแหวนไม่หันอากาศแล้วก็นอนหนูนั่นเองเขียนแบบนี้สองครั้งนะคะ คำต่อไปก็เป็นสุนัขหนูก็เขียนสองครั้งนะคะเมื่อเขียนเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นเรียนของตัวเอง เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ